สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาแจก ไอ ดี วันคริสต์มาสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเขียนว่างานคริสต์มาส Christmas Festival แล้วก็จะมีต้นไม้เป็นไฟต้นไม้นะครับทุกคน ให้เราลงไป
ให้ทุกคนสังเกตตรงข้างหน้าจะเป็นรถยนต์ของผู้มางานนั่นเอง
ลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอรถนั่นเอง
ก็จะมีรถตู้ รถไฟฟ้าแล้วก็รถขนาดกลางนั่นเอง ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีทองแล้วก็สีขาว ชอบสีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นที่แสดงงานนั่นเอง คนจะต้องมาเยอะหน่อยประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนก็ว่าได้นะครับทุกคน ให้เราขึ้นบันไดสีแดงตรงนั้นได้เลย ก็จะมีลำโพง แล้วก็มีไฟประดับสวยงามด้วย มีกลองชุด มีเปียโน แล้วก็ชุดดีเจ แล้วก็ไมโครโฟนร้องเพลง แล้วก็จะมีที่นั่งของคนดูนะครับทุกคน ได้เวลาแจก ไอ ดี แล้วครับทุกคน
ไอ ดี ก็จะเป็นตามนี้นั่นเอง อย่าลืม Copy กันด้วย โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ